ข้าวกะเพราไก่ยี่สิบเก้าบาท วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาลองกินกะเพรายี่สิบเก้าบาทนะครับ นี่ครับชื่อร้านกะเพรายี่สิบเก้าบาท คนแน่นมากครับ
แวะมานอนเชียงรายหนึ่งคืนติ๊กต็อกเล่นที่โรงแรมก็มาเจอเอากับร้านชื่อร้านกะเพรายี่สิบเก้าเป็นร้านอาหารเช้าเล็กๆในตัวเมืองเชียงรายบริหารโดยคนรุ่นพิกัดร้านรอเจ้าของร้านบอกท้ายคลิปนะที่นี่เขาจะใช้เส้นพาสต้าสดทำเมนูข้าวกะเพราผัดมันเนื้อนี่ก็เด็ดโดยเฉพาะเมนูเนื้อกะเพราพิคันย่า
ไทย ชื่อ ใหม่ ครับ เอง ใช่ย่อย พร้อมข้าวผัดมันงัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เป็นร้านอาหารเช้าที่ไม่ผิดหวังแน่นอนผมต้องมาซ้ำอีกแน่ทุกคนดูสิไข่ดาวยังทอดไข่ดาวยังพิถีพิถันเลย
เยิม ฟูชินี่กะเพราคอนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท กะเพราไก่ไข่ข้นยี่สิบเก้าบาท
ผมไปเหลือบดูในบิลกะเพราไก่อย่างเดียวยี่สิบเก้าบาทพอบวกไข่ข้นแล้วกลายเป็นสี่สิบสี่บาทนะครับนี้หิวน้อยหน่อยจัดมาแค่เมนู
วัน
signature ของข้าวผัดกระเพรามันเนื้อ
ร้าน
top ด้วยเนื้อส่วนพิคันย่าข้าวหน้ากะเพราไก่ธรรมดาธรรมดาราดด้วยไข่แล้วก็ตบท้ายด้วยเฟตตูชินี่กะเพราคอนสุดเบอร์
ด้านบน คน
สวัสดีครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะครับหยุดทุกวันพฤหัสครับปกติทางร้านให้จองมาก่อนครับแต่ก็สามารถรับ walk in ได้ครับหากโต๊ะหน้าร้านว่างนะครับ
พิกัดร้านอยู่ไหนครับ
พิกัดร้านอยู่แถวสันโค้งน้อยเชียงรายนะครับ
อยู่ใกล้กับหอนาฬิกาเลยนะ
อ่าไม่ใกล้เท่าไหร่ครับอยู่เส้นโรงพยาบาลครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ